สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนล จ้าวันนี้จะพามาชม เขามากัดปลาขว้างแหกันนะคะ มาชมนำกันเด้อมันนี้
โอ้ย รถบุกเด้ วันหมอวัน
อันนี้เป็นรถที่เขามาหาปลากันนะคะนี่ อันนี้เป็นมี ผายเก็บน้ำนะคะนี่ ของตำบลโพธิพิสาร มานเถอะ อาจารย์ที่อาชีจะไหน อาจารย์ที่รับเจอ โอ้แม่ในเพลงมังม่วงไหมน่ะ อ๋อเอาเบิ้ลนึกว่ากระเป๋งเนื้ออะไรสนายแพ้เนาะ โอ้ให้ตั้งโจะเงียบเงียบเนาะ โจะโจะสะตู้ทำสิมาเบิ้ลเนาะเนื้ออะไรสะตู้เนาะ อ๋อ เบี้ยดึงว่าลังน้ำแข็งเจ๊ไหนเด้อ ไปให้ โอ้เจ้าน่ะก็จู้บ่ นึกว่าให้ช่วยจนจุสะเดาเลย
เดี๋ยว
แน่ แป๊บเดียว มาไปไปอ้อมตะวงกลมเลยเนาะ ใส่มองเป็นวงกลมเลยนะคะก็วนอยู่นี่แหละจักรอบสามรอบ จักจักนาทียามเท่านึงกับโบลู ชีนาทียังยามมาเทื่อนะ อ๋อเขาวนเนาะวนมันก็ใช้เวลาเนาะ
ยามเรื่อย
เออเพราะว่าเขาวนค่ะวน ใส่มองวน ได้อยู่ได้เพิ่นได้อยู่ได้ ปลาขาว อืมเพื่อสิวนรอบเนาะเฮ้ย ใช้เวลาอยู่ในบ่ายสามจากได้เมื่อบ่ได้เมื่อนี่
บ่ได้เมื่อดอก
อืม ต้องเอากระลังน้ำแข็งมาด้วยค่ะมาใส่ปลา นะคะ ย่างตามเพิ่นไม่เพียวแต่เพิ่นแห่งไวกว่าไม่เพียวเพราะว่าเพิ่นไปตามน้ำ นะได้ละ นานๆได้ครั้งหนึ่งนานๆได้ครั้งหนึ่ง แต่ของเพิ่นจะเป็นปลาสดนะคะเป็นปลาสดเด้อของเพิ่นนะ เพราะว่า โอ้ก็ได้เฉพาะปลาขาวหรือปลาอื่นผสมพร้อม โอ้ยหอมเขาปิ้งปลาเด้ หอมเขาปิ้งปลา <laughs> ทางนี้ปิ้งปลาเลยค่ะทางนี้ หิวเข่าเด้ เออ เบกาดึงว่าวะเด้อ กูเทื่อละก้อนไม่เปิดก่อนหนึ่งเนาะ กูเทื่อละก้อนเปิดบางกี่เดียวเนาะ โอ้ติดสองอันสามอันเลยค่ะเนี่ย
ว่าปลากระป๋อง
เออประคองขึ้นใหญ่เถอะกับคองเลย กับคลองใหญ่ กับคลองกับคลองเนอะนึกว่าปลาขาว กับคลองกับคลองใหญ่ขนาดเลย โอ้มวนมวนค่ะมันนี้ มาละวานเอาปลาอยู่พาย ค่ะขนาดเลย วิถีชีวิตบ้านเฮานะคะเนี่ยกลางวันกลางวันกะมาหาปูหาปลานี่แหละค่ะ แล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายค่ะเฮ็ดน้ำปงน้ำปังไป ดีตรงที่คนที่ว่าเขานาติดห้วยกันแบบนี้ก็เขาค่ะ เข้านาปังแน่มาเอาปลาแน่แบบนี้ค่ะค่ะคักอาหารกินก็บ่ได้ซื้อไปตลาดก็บ่ต้องไปตลาดบ่ต้องซื้อ หาเอาในห้วยในห้องนี่แหละค่ะ แหล่งหาอยู่หากินของบ้านเฮา ธรรมชาติแบบบ้านๆเลยนะคะ ธรรมชาติอันนี้ก็เป็นนี่หน้าผายนะคะนี่ ปูนค่ะ น้ำ หน้าผายของตำบลพุทธิไพศาล ค่ะ ค่ะขนาดเลยค่ะ เพิ่นก็วนเพิ่นใส่มองค่ะเพิ่นอ้อมอ้อมอ้อมเพิ่นก็เอาตามนี่แหละค่ะปลานะ กะขนาดนี้ก็น่าจะเวลาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงเพิ่นแหละเพิ่นเมื่อเพิ่นบอกเพราะว่าต้องใช้เวลาวนไปค่ะ อ้อมไปเรื่อยๆค่ะ แม่เพียวก็ขอจบคลิปสั้นแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียว ชาแนล ด้วยค่ะ ผิดถูกไงอย่าว่ากันนะคะ ช่องใหม่หัดทำขอบคุณค่ะ